สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 29 กันยายนนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 29 กันยายนอายุ 18 ขึ้นไป และทุกท่านนะคะที่เกิดในวันจันทร์ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะเรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ The Hierophant นะคะบวกนะคะไพ่ใบที่ 2 Justice ความยุติธรรมเชิงบวกเหมือนกันนะคะทำนายว่าด้วยที่ท่านเคยสะสมความรู้ในการทำงานด้วยบุญของท่านท่านจะมีโอกาสได้ขยายกิจการถือว่าดีนะคะเป็นไพ่บวก2ใบนะคะก้าวหน้าก้าวไกลด้วยนะคะทีนี้เรื่องของตำแหน่งงานก็เป็นไปตามขั้นตอนชื่อว่าดีแน่นอนสะสมความรู้สะสม การทำงานช่วงเวลาทำงานที่มั่นคงนะท่านจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะคะทีนี้เรื่องของการเงินนะคะไพ่ใบแรกคือ9ดาบไพ่ใบที่2คือ3เหรียญคนคุยกันไม่ให้อีกใบนึงนะ10ถ้วยนะคะ หลังจากที่เคยมีปัญหาการเงินจากที่คนไม่คืนเราเนี่ยไม่คืนไม่ใส่ใจเราเนี่ยเขาจะหันเข้ามาเอาเงินที่เรา เคยให้เขาด้วยน้ำใจของเราเนี่ยเขามาคืนเรานะคะโชคลาภรับรอยว่ามีจากการแบ่งปันทรัพย์สินบางอย่างก็มีแบ่งปันทรัพย์สินมรดกก็มีเหมือนกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีการเงินคล่องตัวมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะความรักนะคะไพ่ใบแรกคือ King of Wands ไพ่ใบที่2คือ6ถ้วยมิตรภาพมิตรภาพนะคะเชื่อว่าท่านที่มีมิตรภาพอยู่แล้วดีขึ้นมั่นคงแน่นกันมากขึ้นจนถึงไปแต่งงานนะคะส่วนท่านที่ไม่มีจะมีใครสักคนที่จากเพื่อนขยับสถานะจนเป็นความรักที่ดีนะคะทุกท่านสมหวังในความรักนะคะสุขภาพก็คือ Page of Cups นะคะไพ่ใบที่2คือ10เหรียญนะคะการเริ่มต้นและการลงทุนนะเป็นเรื่องของความโชคดีด้วยนะคะทุกท่านที่มีอาการเจ็บป่วยของร่างกายอยู่แล้วท่านจะหายป่วยหายวันหายคืนนะคะท่านผู้ใดที่ไม่ได้ป่วยนะคะ มีการดูแลสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นถือว่าเป็นเรื่องดีนะไม่ว่าท่านจะป่วยหรือไม่ป่วยอยากให้ทุกท่านนะคะ นอนหลับให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายและว่าถ้าป่วยแม้เพียงเล็กน้อยให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้อย่าปล่อยผ่านนะคะอยากให้ทุกท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะช่วยได้จริงๆค่ะช่วยทั้งใจและช่วยทั้งกายนะคะทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภรับลอยไพ่ใบแรกคือ6 2ถ้วย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความรักนะคะท่านผู้ใดมีเบอร์ในใจอยู่แล้วตามต่อไปนะท่านมีโอกาสโชคดีท่านผู้ใดที่ไม่มีเบอร์นะให้ซื้อกับผู้หญิงนะคะมีโอกาสโชคดีนะคะทุกท่านมีโอกาสเป็นเศรษฐีกันแน่นอนขอให้ทุกท่าน เป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านนะมีโชคมีชัยกันนะคะ ลักษณะของคนวันจันทร์นะคะคือเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีนะคะเป็นคนที่ปรารถนาดีกับผู้อื่นค่อนข้างดีนะคะสีที่ดีคือขาวครีมแล้วก็สี silver นะเงินนะคะสีไม่ดีคือแดงดำน้ำตาลเข้มเลขที่ดีคือ279สุขภาพที่ควรระวังคือระบบกระเพาะอาหารความเครียดแล้วก็ ระบบหายใจนะคะ อัญมณีมุกดา เพชรขาวโมลา แล้วก็หินเขี้ยวหนุมานนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 29 กันยายน อวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกทุกท่านได้รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุข ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจ ขอบคุณมากๆค่ะ